เอาละครับผมสวัสดีครับนะมาพบกับทีเจโตนะในรายการ Tzone รีวิวกันอีกแล้วนะครับนะ มาโหอยู่สักไกลเลยวันนี้นะเราก็จะมารีวิวนี่เลยอย่างที่เราบอกไปนะเป็น ในช่วงของนี่ครับซูเปอร์เซนไตนะครับผมครบรอบ 40 ปีนะฮะนี่เราก็มีลูกโป่งมาที่ผม <laughs> ไปเอามานะนี่เป็นลูกโป่ง นะซื้อมาฝากนะจ๊ะก็เป็นของจูโอจา จูโอจา นะก็สวยนะครับสวยมากเลยนะฮะ 40 ปีซูเปอร์เซนไตนะครับ ก็ดีนะที่ว่า 40 ปีนี่จูโอเจอร์ไม่ได้แบบไปแปลงร่างเป็นตัวนู้นตัวนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวกันนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมารีวิวนี่ ก็เป็นกาชาปองของซูเปอร์เซนไตนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นซีรีส์ของ โกเซเจอร์นะเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้มาฉายในประเทศไทยนะครับผมก็เขาข้ามไปเลยนะมันจะเป็น อะไรนะ ก่อนโกเซเจอร์ พอมันเป็นโกเซเจอร์พวกเขาก็ข้ามไปโกไคเจอร์เลยนะครับ นะไม่ได้มีต่อแต่อย่างใด นะ อ่ะเราก็จะมาเปิดกันดีกว่าอันนี้เป็นกาชาปองที่ลดราคานะผมนะมันบอกอยู่ว่าเหลือ40 บาทแต่เป็นของใหม่เลยนะครับเนี่ยใหม่แกะกล่องมีของซีลมา อย่างเด แล้วก็นี่เอาอันนี้แกะนะคัตเตอร์ งัดไปเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบว่า การ์ตูนเป็นหนังที่มันเป็นเรื่องของ อะไรนะ เทพเทวดาปะนะแล้วก็มีการใช้การ์ดด้วยนะครับนี่ เห็นไหม การ์ดนี่เหลืองเลย <laughs> ไม่ได้เปิดนานอันนี้ก็เป็นของพระเอกนะ แหมผมก็ไม่เคยดูด้วยสิเรื่องเนี้ยแต่รู้แต่ว่ามันชื่อโกเซเจอร์นะ แต่ว่าเราก็จะมาลองดูกันอันนี้ ดูใบปิดก่อนดีกว่า เนี่ย ใบปิดก็เป็นแบบพระเอกเท่ๆเลยนะฮะถือที่แปลงร่างอยู่นะครับ อ๋อนี่ก็เป็น ซีรีส์แบบอาวุธไงนะที่เคยรีวิวกันไปที่ผมชอบเอามา รีวิวก็จะมีปืนเขา นะครับปืนพระเอกแถมการ์ด มีที่แปลงร่างด้วย สแกนนะครับ ที่ใส่การ์ด แล้วก็คือมีครบ5ตัวแหละแล้วก็ได้การ์ดมาด้วย การ์ดเป็นใบเล็กๆเอ้ยด้านหลังมีด้วย เอาการ์ดไปเล่นได้ด้วยนะฮะ นะเอาการ์ดไปเล่นได้ อ๋อถึงว่าในตัวสแกนเนอร์มันชัดเชียเห็นไหม เขาบอกการ์ดไปเล่นได้ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูอันนี้กันดีกว่า ถ้าคนแบบอยากได้คงจะแบบตามเก็บการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็จริงๆก็มีมานานแล้วไม่ได้รีวิวสักที นะ ก็หุ่นยนต์เขาก็จะเน้นที่หัวนะครับ หัวซะส่วนใหญ่เป็นรูปร่างหัวแล้วมีการ ถอดประกอบไปต่อตัวนู้นตัวนี้นี่ ก็จะมีชิ้นส่วน3ชิ้นเป็นพระเอกเป็นมังกรนะฮะ แต่ผมชอบหุ่นมันนะถ้าใครอยากดูรีวิวหุ่นเนี่ยผมก็จะซื้อมาสักตัวนะ อ่ะ ก็มีด้ามปืน มีหัวมังกร นี่นะครับ ต่อเลยนะไม่ยาก ต่อหัวมังกรนะเข้ากับนี่นะฮะก่อนจะถึงด้ามปืน แล้วก็มาต่อนี่ครับ เสียบเข้าไป วิ่ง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  ไม่มีเสียงไม่มีเสียง ถอดได้ด้วยนะครับนี่เอาเหน็บเอวได้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะ นะ นะ เจ๋งอ่ะ นะเอาเหน็บเอว นี่ แกะกันรัวๆวันนี้นะมีหลายปืน มันเจ๋งตรงที่ว่าไอ้การ์ดเนี่ยนะฮะมันเอาไปเล่นได้นะครับ โอเคเรามีอีกลูกหนึ่งนะอย่าเพิ่งรีบร้อน แล้วเราก็มีอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อน ลูกหนึ่งนี่ซีรีส์เดียวกันนะเห็นจากใบปิดนะครับ มาดูกันดีกว่า คืองานลดราคากาชาปองเนี่ยผมชอบมากเลยนะอันนี้ไม่มีนี่ไว้เอาเปิดได้เลย อ๋อนี่ครับโอ้โหได้ตัวแดงก็ได้น้ำเงินด้วยนะฮะ งานคู่ก็มานะครับ นี่ มีตัวน้ำเงิน แต่ผมฟังเพลงมันด้วยนะผมชอบมากเลย เปิดหาโคบเซเจอ เปิดหาก่อน โกเซจา อ่ะ ก็มีอันนี้แล้วก็ข้างในอ๋อเป็นปืนนะครับผม นี่ ไม่รู้ว่าตัวอื่นเขาจะแถมหัวอย่างงี้ป่ะนะ เพราะมันจะมีหัวให้เปลี่ยนไง เนี่ยนะครับมีปืน โกเซเจอร์ โกเซเจอร์ นี่นะฮะ เทโซนอ๋อ เนี่ย นี่ก็แปลงร่างอย่างนี้เลยนะ สวยนะเว้ยนี่ นะฮะ โอ้โห โกเซ pink โกเซ red โกเซ black จะบอกว่าสวยไอ้นี่นะไม่ใช่ชุดสวยนะไอ้สีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยสวยจริงๆนะ นี่มี2อันนะ ต่อจากชินเคนเจอร์มั้งนะฮะมาแกะกันให้เสร็จ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ มีบทบาทพอสมควร นะครับ ของเล่นเห็นว่าเรื่องนี้ดราม่าตรงที่ว่าเน้นขายของเล่นเกินไปไม่รู้จริงป่ะนะฮะ อ่ะ ก็ เหมือนรีวิวไปเม้นไปคอมเมนต์ไปนู่นนี่นั่น เนี่ยใส่หัวไปเลยนะ เปลี่ยนนะ นี่ แล้วก็มี2กระบอกแล้วไง ซึ่งแม่งก็เหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเลยแตกต่างกันที่หัว เนี่ย ถอดเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันได้นะ เห็นไหม นี่ถอดสับเปลี่ยนกันได้ นะครับแล้วก็มี นี่อีกอันหนึ่งนะฮะตัวนี้ เป็นปืนนะของโกเซไนท์ นะครับผมโกเซไนท์ก็คือนักรบคนที่6มั้ง ถอดนี่ออกมา ใส่ได้ปะไม่ได้ใส่ไม่เข้า นึกว่าใส่เข้า <laughs> นะแต่ไม่เข้านะครับผมก็มีเท่านี้แล้วก็ ที่เล็ง เปิดมามีปุ่ม ตุ๊กติ๊ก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 ติ๊ก ก็สักหน่อยอ่ะสักหน่อย ก็นี้มันอ้าปากเล่นนู่นนี่นั่นได้ด้วยนะนี่แม่งเป็นดาบได้ด้วยเว้ย ความจริงมัน อ่ะ แน่ แล้วก็ชึบ นะเป็นดาบได้ด้วยนะฮะ ถ้าจับเงี้ยนิ้วเราจับไม่ได้ไง แต่จริงมันก็ไม่ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรมากนะ ของเล่นแม่งก็ทำดีทำไมไม่เอามาใช้ก็ไม่รู้เนี่ย แต่ถ้าใครอยากดูเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยมีของ Dex นะครับผมบริษัท Dex ที่ชอบซื้อลิขสิทธิ์มดแดงมาเขาซื้อลิขสิทธิ์ movie มานะฮะตอนหนึ่งซื้อมาพากย์นะครับผมก็ไปตามหาดูกันได้นะจ๊ะก็วันนี้ทีโตก็ต้องขอลากันไปก่อนนะสำหรับขบวนการโกเซเจอร์นะเก็บขยะด้วยนะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมกับพระเอก2ตัวเลยนะฮะมีตัวแดงตัวน้ำเงินครบเลยนะฮะแหมน่าติดตามจริงสำหรับซีรีส์5 สีนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมากันถึง ตอนนี้ได้นะครับ เป็นเรื่องที่ สุดยอด นะ เอาละวันนี้ทีโตก็ต้องขอลาไปก่อนกับกองของเล่นกองนี้นะครับผมนะแล้วก็ Power Ranger Remake ด้วยนะเพิ่งรู้นะครับก็ไปตามหาดูกันได้รู้สึกเวอร์ชันนี้ก็ทำออกมาจริงจังจริงจังน่าดูมากเลยนะครับวันนี้ทีโตก็ต้องขอลากันไปก่อนนะอย่าลืมถ้าจะติดตาม5สีเซนไตก็ติดตามกันที่ช่อง TzoneTV อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย